สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Happy Wheel นะครับ อ่า เราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไง เอาอันไหนดี I save you Indie <laughs> ชื่อก็ปัญญาอ่อนเนาะ โอ้ย I am your father อ่ะ อ้าว restart แป๊บ เฮลิคอปเตอร์เหมือนหนังมาก เออ <laughs> Oh my god it เอา โอ้ ซาชา อะไรเนี่ย อ่านไม่ทันหมดแล้วเฮ้ยเออคนไกบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดเออเออ รถติดอะไรวะ เฮ้ย กระโดดออกแบบ เออกระโดดออก ตกเหว โอ้ เอา จะตามฉากก็ไม่ตามเรา โอ้ เอามา มาไหม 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 โอ้ อะ เปลี่ยนด่านเถอะ เวียนปวดหัวเลย ปวดหัวมากด้วย อืม เออ หวังว่าเสียงของแม่นั้นเกินนะ เฮ้ย ไม่สมจริงอ่ะ อืม โอ้ โอ้ นี่มันรถไฟมาแล้วนะ นี่มันจะไปส่งคนที่ไหน เนี่ยพ่อ โอ้ เสียงดัง เสียงดังเหลือเกิน เดี๋ยว ตามไม่ทันแล้วเนี่ย ขาคนขับขาดอีก โดนัทชัก ใครๆก็อยากกิน โอ้โห อะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน โอ้โห นี่มันจะผสม โอ้ โอ้ เหมาะกับชื่อจริงๆเลย มา user level browser อะ เรตติ้ง loading level ไปเลย เช็คดูสิ สองนาที แล้วเลือกตัวดูซิมีตัวใหม่ไหม อย่าบอกว่ามีแต่ตัวเก่านั่นไง พ่อลูกครับ สนุกที่สุด อู้ เออ แป๊บนึง เฮ้ย สแลมเดอร์ โอ้ ซันต้า รับ เอ้า ซันต้า รับนะ ซันต้า รับไหม รับไหมเลย มันไม่เข้าสักที โอ้โห กี่ล้านรอบแล้ว กี่ล้านรอบแล้วซันต้า โอ้โห เปลี่ยนด่าน เออ ด่านไหนดี ด่านบอสลูก Get inside the box ดูดิเฮ้ย เฮ้ย รู้สึกมันมีอะไรแมงๆอ่ะ เอาไป อ้อ เออเออ เหวี่ยงตัวแรงโน้มถ่วงเออกระดูกหัก <laughs> เดดไฟโอเค เออลบ รูปสวิง เอ่อออก มันจะอ่านยังไงของมันเนี่ย เฮ้ยชอ โอ้โห เฮ้อ เป็นพะโล้เอ้าเฮ้ยเฮ้ยขากูติดอ้า ขาไม่สนใจขาเลยดูเลยเหรอเพื่อนโอ้ยโอ้ยเปลี่ยน เฮ้ย นี่ด่านไว้วันนี้เออ โอ้โห เพื่อน อิช ไม่ใช่หัวทิ่มซ้ำอีกเออ ไม่ใช่ขา แล้วเคยนิ่งเป็นแขนเลย เออมันแขนหักกว่านี้เฮ้ยเจ้า ดูไปสปินเนอร์เซล โอ้โห อย่างนี้ยากนะ ได้กี่นาทีแล้ว เอือก exit to menu อ่ะ ไอ้ บี เอ็ม ไอ้ บี เอ็ม เอ็กซ์ Park หนึ่ง เฮ้ย ต้องเฟียนิ่ง พ่อ พ่อเล่นอะไรเนี่ย กูไม่แคร์ พ่อ ระวังตายนะ ดูก็ไม่แคร์อีกอย่าง ดูก็จะเล่น เออ เออฮา พ่อ อะไร ทิ้งแม่งอย่างนี้เหรอ โอ้ย อืม อืม อือหืออ่ะเอา เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ เออ อันนี้อะไรเนี่ยแบ็คทีกลองเล่นดู slow motion แน่เลยเฮ้ยโช ขอบขอบ ขอบ <laughs> ลูกมันคุย เอาไหม เฮ้ยยอ ก็ดูอ่ะเอาลูกขาเป็นไรอึ ฮะเจนมันยา เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง no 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 เดี๋ยวถ้ามันหลอกตูนี่หว่า เฮ้ยเออ อม เออ เออ ข้าสวย โอ้ ไม่มีใครเสียหาย โอ้ยอย่างนี้แหละเอาไม่ ฉันจะบินบินไป ฉันไม่มองอะไรแล้วฉันก็ไปหน้าหรอก ไม่เห็นไปเลยฮะ เอออะ โอ้ย โอ้ยหัวทิ่ม โอ้โห นี่ไปนรกจริงๆนะอ่ะเปลี่ยนอีก อ่าว่าเรื่องนั้น พ่ออย่าไปเลย ตูไม่แคร์ตูจะไปด้วยโอ้ยโอ้ยพอรอดพอรอดอยู่คนเดียว โอ้ย พ่ออะไรลูกเออพูดไม่ได้ ลูกเป็นใบแล้ว <laughs> โอ้ยเจ็บคอ โอ้ อย่าอย่าอย่าคอหักก่อนอย่าเพิ่งคอหัก โอ้ยนอกจากเป็นอย่างนี้ พ่อไอ้ลูก พ่ออะไรลูกออกมาเออ ลูกเอ้ยพ่อขาหนูอยู่ด้านล่าง พ่อหนูขอไปอ่ะอ่ะหนูขอไปเอาขาขึ้นได้ไหม ก็ลงมาดิ หนูไปไม่ได้หนูพยายามอยู่เอ๊ะโอ้ฟิน ฟิน แป๊บนึง จะเป็นเดอะแม็กทิกแล้ว เพื่อ โอ้ ไม่ไม่ยอสิเป้งยา วากิมะตะกะยา ไม่ตาย แต่จิ้มตูด ลูกเอาซะหัวเฮีย ผ่านเจ็ดนาทีแล้วเหรอเนี่ยกระโดดออกอักเจกเอ้ยโอ้ย เดียม เต็มเลย ลูก เออพูดไม่ไหวแล้วเออ เสียบซ้ำอีก ยอเล่นฮาๆนี่แหละ โอ้สนุกที่สุดเลยเพื่อนโย โอ้ เบบี้เบบี้เออ เออ จักรยานทำมันซ้ำเออ เปลี่ยน ครู รูปสวิงครู โอ้นี่มันอะไร จะจับเหรอถูกต้องเฮ้ย <laughs> โอ้ แขนถูกขาด เฮ้ย อืม เฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ยกอก กระดูกหักเลยดู อู้เจ็ดเอ็น เจ็ดเอ็น โอ้ย เริ่มจะเครียดเนี่ยเข็ม โอ้ไม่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 อินจับไว้เดี๋ยวแขนหัก มันลูกบอลยักษ์นี่วะ นี่มันหน้าคน หน้าคนลองสังเกตดูดีๆ เออเออเออเว I can way I can way ระวังหัวเอาเฮ้ยบอกระวังหัวทำไมอ่ะ โอ้โหย โอ้ยโอ้ยกำนันกำนัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยฟาดให้ลงมา โอ้ มันลูกปืนใหญ่นี่วะ อ้า ดูจะมูไม่ได้เลยใช่ไหม ยูฮู อะไรของมัน ฟอร์เซนบ็อก เอาพ่อลูก ดูไม่สน เย่กูไม่ เออโอ้ โอ้โหแข็งอะดิ แต่ก็ไม่แข็งเท่ากับไม้กระด้าง เออ ไม่แข็งกับไม้เฉยๆ เฮ้อ โอ้ยดูจะไปยังไงวะ เอาใช้สุดที่เคยดูมาแต่ก่อน เออ เออโอ้ยโห ความเป็นจริงนี่เลือดไหลเยอะขนาดนี้ตายนะ ลูกลงมา เออหัวตายแบบ หัวมงอย่างเท่ เนี่ยติดคอ โอ้ย ติดอกลูกคอคอลูกสแลมดัง แหละ โอ้ย ลูกพูดได้ วะ เออเลือดพุ่ง โอ้ย มันติดคอลูก เออ เออ ลูกแข็งใจเอาไว้ เราก็จะชนะแล้ว ลูกคอขาด สวัสดีทาวนินจาคืออะไร อืมรอเป็นชั่วโมงไม่เสร็จ เก้าล้านปีผ่านไป เออ เออกระทุงไก่ โอ้ my god การรีวิว Happy Wheel จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ถ้าเกิดถูกใจก็แชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ บายครับ